สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาดู เกสรตัวเมียและเกสรตัวผู้ที่พร้อมจะผสม ของบอนสีกันนะคะ วันนี้ตัวเมีย ที่อ้อมจะผสมวันนี้นะคะเป็นลูกไม้ชมพูกระดูกดำนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหม กระดูกชัดเจนมาก เป็นสายหวาน วันนี้ ตัวแม่ที่จะตั้งท้องของเราก็คือ ลูกไม้ชมพูกระดูกดำนะคะ หอมกลิ่นหอมมากค่ะเพื่อนๆหอมแบบ หอมฟุ้งกระจายเลย ตัวพ่อพ่อวันนี้ก็คือ พญามนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู เกสรตัวผู้ที่พร้อมจะผสมเพื่อนๆเห็นไหมคะ จะมีความ ฟูฟ่องๆหน่อย <laughs> จะฟูๆหน่อยนะคะเพื่อนๆบริเวณตรงนี้ จะเรียกว่าเกสรตัวผู้นะคะ เดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆเห็นชัดๆเขาจะฟูๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเกสรตัวผู้ และสำหรับเกสรตัวเมีย เกสรตัวเมียจะอยู่ด้านล่างนะคะ เกสรตัวเมียจะอยู่ตรงนี้ ตรงเขียวๆที่เป็นกระเปาะหุ้มอยู่แบบนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะทำการผสม เกสรบอนสีให้เพื่อนๆได้ดูนะคะเผื่อเพื่อนๆท่านไหนยังไม่เข้าใจว่าเกสรตัวผู้เป็นยังไงเกสรตัวเมียเป็นยังไงนะคะ ให้เพื่อนๆดูชัดๆอีกทีหนึ่ง เห็นไหมคะ เห็นถึงละอองฟูๆของเกสรตัวผู้ไหมคะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนแรกอะที่อ้อมยังไม่เคยผสมบอนสีอ้อมก็งงเหมือนกันนะว่าอะไรคือเกสรตัวผู้อะไรคือเกสรตัวเมียก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่พอเลี้ยงไปเรื่อยๆอยู่กับเขาไปนานๆก็เริ่มหัดผสมก็ผสมติดแล้วก็เลย พอผสมติดแล้วก็เลยอยากจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะคะว่าเกสรตัวผู้เป็นยังไงเกสรตัวเมียเป็นยังไงนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่ม ผสม บอนสีกันเลยดีกว่า ขณะนี้ก็เวลาประมาณทุ่มครึ่งนะคะเพื่อนๆเกสรของบอนสีเนี่ยเขาจะบานช่วงประมาณหนึ่งทุ่มถึงประมาณ สองทุ่มสามทุ่มอะนะคะก็ไม่เคยนั่งเฝ้าแบบจนดึกๆสักทีไม่รู้ว่าบานไปถึงจนถึงขนาดไหนเนาะแต่ก็คืออ้อมจะสังเกตว่าถ้าเขามีกลิ่นหอมก็แสดงว่าเขาพร้อมที่จะผสมนะคะ กลิ่นเกสรของบอนสีเนี่ยจะหอมมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆหอมแบบหอมฟุ้งกระจายเลย เดี๋ยวอ้อมจะผสมให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เดี๋ยวอ้อมจะทำการเก็บ ละอองของเกสรตัวผู้ก่อนนะคะ อืม อ้อมจะเก็บละอองให้เพื่อนๆได้ดูก่อนเนาะ เก็บละอองเกสรตัวผู้เพื่อที่จะเอาไปผสมกับ ลูกไม้สีชมพูกระดูกดำต้นนี้นะคะ เอ่อ ต้นนี้อ้อมไม่ทราบชื่อนะว่ามันเป็นลูกไม้หรือว่าเป็นเป็นบอนมีชื่อนะคะ ตอนซื้อมาคือแบบว่ายังเล็กมากๆเลย แล้วก็ ไม่รู้เจ้าของเขาก็ไม่รู้เขาก็เลี้ยงแบบชาวบ้านนะคะ เลี้ยงเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาก็ไม่รู้ว่าน้องมีชื่อหรือเปล่า อ้อมก็ไม่ได้สนใจหาชื่อหรืออะไรเนาะ เพราะว่า น้องเขาสวยอยู่แล้วอะ อ้อมก็เลยไม่ได้ว่าที่จะหาชื่อหาอะไร ค่ะ แล้วก็สำหรับสิ่งที่เราต้องเตรียมนะ อ้อมจะเอากระปุกอันเนี้ยเอาไว้เก็บเกสรตัวผู้ของพญามนต้นนี้นะคะ จะค่อยๆนะเพื่อนๆ ค่อยๆปาดขึ้นไปนะคะ แล้วมันจะมีเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย มันจะมีละอองเกสรติดอยู่ที่ปลายภูกันเนี่ย เดี๋ยวเราจะเก็บละอองเนี้ยเอาไว้ ค่ะ พอได้ละอองเกสรแล้ว เดี๋ยว เพื่อนๆจะเห็นไหม นี่ค่ะ มาแล้ว พอได้ละอองเกสรตัวผู้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาละอองเกสรเนี่ยไปแต้มกับ ตัวเมียกันค่ะ ก่อนที่เราจะแต้ม ละอองเกสรตัวผู้ให้กับต้นตัวเมียของเรา ดอกตัวเมียของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะทำการกรีดก่อนนะคะเพื่อนๆ กรีดอย่าให้พยายามอย่าให้โดน เกสรตัวเมียด้านในนะคะ ค่อยๆกรีดใจเย็นๆ หลังจากที่เรากรีดรอบๆเสร็จรอบๆแล้วเราเราจะงัด งัดกลีบดอก ลองงัดดูก่อนนะคะ ด้านใน ด้านในของเกสรตัวเมียก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เขาจะเยิ้มๆตรงตรงบริเวณเกสรตัวเมียเนี่ยค่ะ เขาจะเยิ้มๆเพื่อพร้อมที่จะผสมนะคะ จะมีเมือกเยิ้มออกมาพร้อมที่จะผสมพันธุ์ ขอปาดเก็บตรงนี้ ดีๆนิดนึงเพื่อให้ เพื่อให้น้ำ หรือยาง มันไหลออกตรงนี้ได้สะดวกนะคะ พอเราปาดเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเราจะเอาเกสรตัวผู้ที่เราได้มาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่อยๆเกลี่ยไปให้ทั่ว ทั่วทั้งบริเวณ ดอกตัวเมียเลยนะคะ เกสรตัวผู้ไม่ต้องใช้เยอะนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องใช้เยอะเดี๋ยวดอกมันจะไหม้ พูดผิด บอกเดี๋ยวดอกมันจะไหม้ไม่ใช่ เดี๋ยวเกสรตัวเมียมันจะไหม้นะคะเพื่อนๆใช้นิดเดียว ใช้นิดเดียวแล้วก็แต้มๆไปให้ทั่วๆ พยายามดูให้มันทั่วค่ะ มันจะมียางๆเยิ้มๆ พร้อมที่จะ รับละอองเกสรจากตัวผู้อยู่แล้ว โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จวิธีการผสมเกสรตัวเมียให้กับบอนสีของเรานะคะ สำหรับเกสรตัวเมียของต้นพญามนนะคะ ซึ่งเราไม่มีเกสรตัวผู้อยู่ในมือเนาะ เราก็จะใช้เกสรตัวผู้ของเขาเนี่ย ลงไปผสมแทนนะคะ อ้อมเคยทำวิธีการนี้กับ บอนสีต้นหนึ่งที่ไม่มีเกสร คืออ้อมไม่มีเกสรตัวผู้อยู่ในมือ ไม่มีสต็อกเลย แล้วก็ มันบานอยู่แค่ต้นเดียว อ้อมก็เลย อันนี้คือ เกสรตัวผู้เนี่ย เดี๋ยวต้องทำความเข้าใจกับเพื่อนก่อนนะคะ เกสรตัวเมียเขาจะบานวันแรกใช่ไหมคะ เกสรตัวผู้เขาจะบานวันที่สอง อันนี้คือวันที่สองและซึ่งโอกาส ที่จะติดเม็ด ก็มีนะคะ แต่ว่าจะไม่สมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งฝักอะค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะใช้เกสรตัวผู้ของตัวเขาเอง ผสมตัวเองนะคะ อันนี้ก็ปาดแบบนี้เช่นกันนะคะเพื่อนๆเพื่อให้น้ำยางนะมันไหล ไหลลงข้างล่างเนาะ ไม่ให้เกสรเขา โดนน้ำมากเกินไปนะคะ อ่ะอันนี้เราจะใช้เกสรตัวผู้ของตัวพญามนเป็นตัวผสมตัวเองนะคะ นี่เกสรมันจะ ติดอยู่ตามซอก ซอกซอกดอกเนี้ยค่ะตามกลีบดอกนะคะเพื่อนๆเราก็จะเก็บนี่เลย เก็บที่อยู่กับต้น โอกาสที่จะติดยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่นะคะ นี่ยังเก็บได้อีกเยอะเลย แล้วก็ตัวเมียเนี่ยยังไม่ทันจะ แห้งนะคะ ยังมีความฉ่ำๆพร้อมที่จะผสมอยู่ ค่ะแล้วก็ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนการผสมเกสร ทั้งผสมตัวเองแล้วก็ผสมข้ามสายพันธุ์นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็อ้อมก็มาทำคลิปดีๆ มีสาระให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อมด้วยนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ